ครับขอบคุณสมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะนะครับวันที่ 25 เดือน 12 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับเรามาดูลาวทีวีกันนะครับ วันที่ 25 วันนี้เลขเด่น ผมให้ที่ 7 กับ 8 เน้นในที่เลข 7 นะครับตัวประกบ 539 เจาะที่ 75 73 79 3 ตัวนะครับ 657 กันไว้ชุดหนึ่งก็คือ 58 นะครับเลขเด่นอีกตัว ตัวที่เน้นให้ก็คือ 75 นะครับ กลับไปกันต่อที่ลาว HD ลาว HD เลขเด่นนะครับ ได้เลข 5 กับเลข 6 นะครับผมเน้นไปที่เลข 5 1 2 3 นะครับตัวประกบ กลับไปที่ 51 52 53 ตัวที่จับให้ก็คือ 52 นะครับ เป็น 752 กันไปชุดหนึ่งนะครับก็คือเลขเด่นอีกตัว 62 ครับต่อที่ ลาวสตาร์วันนี้ลาวสตาร์เลขเด่น ตรงไปที่8กับ5ตัวประกบนะครับ2 3 4 3ตัวจับไปที่328ตัวที่กันก็คือ52นะครับ เลขเด่นตัว ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่ 25 เดือน 12 พ.ศ. 2568 นะครับโชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ